ค่ะก็รู้สึกว่าวันนี้ได้มีโอกาสได้มาทำบุญนะคะตักบาตรแล้วมาสรงน้ำพระมีพิธีขอพรผู้สูงอายุด้วยนะคะก็รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันปีใหม่ของชาวไทยก็ทราบว่ากรุงเทพมหานครได้มีการจัดงานที่สนามหลวงทุกๆปีนะคะก็ปีนี้ก็ยิ่งใหญ่เนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีมงคลปีหนึ่งนะคะครบหกสิบพรรษาของสมเด็จพระเทพก็เน้นให้ใส่สีม่วงนะคะก็ใส่สีม่วงมาแล้วก็เป็นชุดผ้าไทยมาร่วมงานเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทยในปีนี้ด้วยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นผู้ร่วมงานในครั้งนี้ครับ ได้ทำบุญตักบาตรได้ไหว้พระ และก็ได้รดน้ำผู้สูงอายุด้วยครับ เพราะว่าจะได้สืบสานประเพณีไทยและวัฒนธรรมไทยเพื่อเพื่อเผยแพร่ให้กับประเทศอื่นๆได้รับรู้ครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง อายุยืนนานๆเลยนะครับ ขอรวยๆนะครับ